กลับมาอยู่ตรงนี้กับลำปางโพสต์ครับคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตกันเช่นเคยนะฮะ ก็คงจะหนีบ่พ้นเกี่ยวกับโควิดนี่แหละครับและก็ตอนนี้นะฮะจังหวัดลำปางของเฮาหลายท่านหลายคนนะคงจะทราบอยู่นะครับว่าจังหวัดลำปางของเฮานั้นดังเป็นพลุแตกไปทั่วทั้งประเทศนะครับจากกระแสการจองนะครับวัคซีนโควิดนะฮะที่สิบวันที่ผ่านมามีการจองตัวเลขนั้นทะลุไปถึง สองแสน รายเป็นอันดับสองของประเทศไทยครับ เรามาเจาะลึกกันครับวันนี้ครับว่าเอ๊ะเกิดอะไรอย่างขึ้นนะครับที่ลำปางของเฮาฮะแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับในการทำงานของสสจบ้านเฮานั่นโอ้โห ขับแก้วขนาดนี้เลยนะฮะสามารถจองวัคซีนได้ถึง สองแสน รายนะครับเป็นอันดับสองของประเทศมาดูกันครับว่าเปิ้นทำงานกันจะได้ครับ
สนับสนุนข่าวโดย กฟผ นวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ลำปางรีสอร์ทแกรนด์วิลเลจแต่งครบจบเข้าอยู่ได้ทันที ทำเลดีที่สุดในจังหวัดลำปาง ลำปางรีสอร์ท ห้องพัก ร้านอาหาร ห้องสัมมนา ห้องจัดเลี้ยง บริหารงานโดย คุณณรงค์พินทิสืบ ร้าน ซี ที เค ออกแบบติดตั้งงานสแตนเลสทุกชนิด
ตอนนี้โจทย์ของเราก็คือเราจะเข้าหมอพร้อมได้อย่างไร เราจะมีวิธีการอื่นไหม ที่จะทำให้ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันทำงาน ได้เร็วขึ้นสนองตอบต่อคนในพื้นที่ได้มากขึ้น แล้วสุดท้ายเราจะตอบประยุกต์ประชาชนอย่างไรในกรณีที่มีการ ฉีดและมีการ ผลกระทบที่ไม่คาดหวังหรือผลข้างเคียงหรือการแพ้ต่างๆเราจะตอบตรงนี้อย่างไร นะครับเราก็ต้องมาคิดเพราะกระบวนการของเราเนี่ยการประชาสัมพันธ์ของเรา เราก็เริ่มต้นก็ประสานก็จังหวัดได้หารือกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกับทีมงานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเรามีประชุม กรรมการโรคติดต่อทุกสัปดาห์บางสัปดาห์นี่ประชุมสามนัดสี่นัดด้วยในช่วงวิกฤตเดือนที่แล้วนะฮะ
การจองวัคซีนนะครับที่สสจลำปางเฮาเนี่ยครับได้ประกาศออกมาเป็นตั้งเป้าไว้ถึง ห้าแสน คนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้นั่นยอดจองของเฮาอยู่ที่ สองแสน กว่ารายนะฮะตัวเลขการจองวัคซีนของจังหวัดลำปางนั่นเป็นติ่งฮือฮาเลยทีเดียวครับเพราะว่าหลายคนก็คงจะแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะมันมีตีมาตีไปจะได้นะฮะวันนี้ครับเขาลองมาเจาะนะครับถึงเบื้องลึกหนาบางนะครับว่าการทำงานนะครับของเจ้าหน้าที่นั่นเป็นเหน็ดเหนื่อยกันแบบไหนแล้วก็เป็นมีขั้นตอนการทำงานแบบไหนถึงได้ดังพลุแตกขนาดนี้นะฮะตอนนี้นะครับก็ต้องชื่นชมณจุดนี้เลยนะฮะเป็นว่ามาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับจากข้อมูลที่มีรายงานนะครับ หนึ่งนะฮะสสจลำปางเฮาครับยอมรับว่าเข้มแข็งมากครับมีประกาศนโยบายว่าทุกอำเภอครับจะต้องลงทะเบียนขอรับการฉีดวัคซีนให้เสร็จก่อนแปดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ ซึ่งก็คือบอกกี่วันที่ผ่านมานี่นะครับ แล้วก็พอสเต็ปสองนะครับเปิ่นก็ฮื้อทุกคนครับลงทะเบียนหมอพร้อมนะฮะเพื่อจะดูยอดจองว่ายอดนั่นจะอยู่ที่เท่าใดนะครับในช่วงแรก ซึ่งก็เป็นไปตามคาดที่หมอเปิ่นคาดการไว้นะครับ คือหนึ่งก็คือแอปนั่นนะฮะโหยังว่านะครับพี่น้องเจ้าบ้านนะครับ คนแก่คนเฒ่าบ้านเฮานะฮะเปิ่นอาจจะลำบากแล้วก็บัถนัดนะครับในการที่จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อม ซึ่งระบบนี้นะครับเปิ่นก็ได้ดัดแปลงครับมาเป็นสเต็ปที่สามครับเอาผู้เชี่ยวชาญครับทางด้าน ไอ ที ของโรงพยาบาลลำปางร่วมรับผิดชอบสร้างโปรแกรมสำรองขึ้นมาครับห้องว่าระบบลำปางพร้อมนะครับเชื่อมต่อกับ เอส ไอ เอส ที่ใจทั้ง Host เอ็กซ์ พี นะครับของรพชและก็ เอส เอส บี นะครับของโรงพยาบาลลำปางเชื่อมเข้าหากันครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับตามรายงานนั่นบอกว่าระบบที่ทาง ไอ ที ของโรงพยาบาลลำปางจัดทำขึ้นมานั่นเสร็จตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาครับพอระบบตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มประชาสัมพันธ์ออกไปถึงความปลอดภัยของวัคซีนเปิดจะเนี่ยจะได้ครับให้เจ้าบ้านพี่น้องเจ้าบ้านนะครับเข้าใจนะครับข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะในการรับวัคซีนว่าผลดีนั้นหนักกว่าผลเสียจะได้นะครับโดยเน้นตีเจ้าหน้าที่ตีเกษียณแล้วและก็ญาติของเจ้าหน้าที่นะครับช่วยกันออกไปแล้วก็อู้นะครับปรับความเข้าใจกับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับคนแก่เจ้าบ้านนะฮะให้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องและแท้จริงของการได้รับวัคซีนเพื่อความปลอดภัยนะครับในชีวิตที่กำลังเสี่ยงในช่วงสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า สเต็ปต่อมาครับทางด้านของอสมครับเปิ่นก็ได้ลงพื้นที่แล้วฮะตามคำสั่งให้เดินเคาะประตูบ้านครับให้ไปถามเลยนะครับว่าได้ลงทะเบียนรับวัคซีนหรือยังนี่นะครับคือพอทางด้านของสสจนะครับปล่อยให้ประชาชนนะฮะลงทะเบียนเองครับผ่านหมอพร้อมนะครับแต่ปรากฏว่ามันบ่พร้อมนะฮะ <laughs> ก็เลยต้องทางไอทีของโรงพยาบาลลำปางเนี่ยนะครับช่วยเหลือฮะและหลังจากนั้นครับก็ได้ให้อสมครับไปไล่เคาะประตูบ้านเลยครับถามว่าได้ลงทะเบียนวัคซีนแล้วหรือยังนี่นะครับถ้าต้องการจะลงนะฮะแต่ลงบ่จ้างลงบ่ได้นะครับก็คือขอ ไอ ดี นะครับบัตรประชาชนมาแล้วก็เอาไปให้โรงพยาบาลตรวจสอบข้อมูลจาก เอส ไอ เอส นะครับแล้วก็ลงในโปรแกรมสำรองที่สร้างขึ้นมานั่นคือเจ้าบ้านนะครับบางรายนะฮะต้องการที่จะรับวัคซีนแต่ก็จะต้องไปลงหมอพร้อมนะครับซึ่งเนี่ยบ่เป็นนะฮะเนี่ยบ่จ้างเพิ่งก็ได้นะครับใจอสมเนี่ยครับไปเคาะบ้านนะครับว่าอยากลงอยากรับวัคซีนก่อนนะครับถ้าอยากรับนะครับแต่ลงบ่จ้างทางเจ้าหน้าที่จะช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็คือการได้เรกลงพื้นที่เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการทำงานเชิงรุกครับที่ได้ผล ต่อมาครับก็ได้เปิด call center สิบสอง คู่สายครับ เปิดให้บริการนะครับเจ้าบ้านโทรเข้ามาถามตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนครับรองรับคนที่ลงทะเบียนบ่จ้างนะครับลงทะเบียนบ่ได้ให้โทรมาจองวันเวลารับวัคซีนครับหนึ่งร้อยยี่สิบคนต่อชั่วโมงตามที่เคยทำสถิติไว้นะครับโดยคีย์ในโปรแกรมสำรองลำปางพร้อมนี่แหละครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วครับข้อมูลโปรแกรมสำรองของลำปางพร้อมจะลิงก์เข้าไปครับในฐานข้อมูลของหมอพร้อมโดยอัตโนมัติเลยครับท่านี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายครับและก็เป็นระบบที่เป็นขั้นเป็นตอนโดยที่นะครับเจ้าหน้าที่เป็นคนช่วยเหลือประชาชน หลังจากนั้นครับสุดท้ายสสจครับก็จะติดตามผลใกล้ชิดนะฮะโดยทุกอำเภอนั่นนะครับที่ได้มอบหมายให้ไปให้อสมลงพื้นที่นะฮะต้องรายงานนะครับทุกอำเภอและก็ทุกวันครับ ยอดจองวัคซีนของจังหวัดลำปางนะครับถึงได้อยู่ที่ สองแสน กว่ารายนะฮะซึ่งก็เป็นอันดับสองของประเทศซึ่งก็ถือว่าเป็น Talk of the Town ครับของสังคมไทยในวันนี้เลยนะครับ
ก็ขอให้แจ้งอสมเฮาหรือว่าโทรไปที่หนึ่งหกหกแปดหรือหนึ่งหกหกเก้าได้ทันทีเลยนะเจ้า
ถ้าเกิดวิกฤตในสองสามเดือนข้างหน้าเรามียาอย่างน้อยสองแสนกว่าโดสอย่างน้อยพี่น้องสองแสนกว่าคนปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่จังหวัด วางเป้าไว้ แล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอปิ้นเอาจากกระทรวงสาธารณสุขออกมาก็ต้องฝากอสมไปเคาะไปยืนยันว่าเขาอุ้ยคนนี้แม่อุ้ยคนนี้ฉีดวันไหน แต่ถ้าถึงวันที่ต้องการฉีดจริงๆเขาไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรของอยู่ในมือมีเดี๋ยว ลุงว่างวันไหนป้าว่างวันไหนมาฉีดก็ได้ หรือถ้าไม่ไม่ไม่มั่นใจเลยอย่างน้อยยาก็อยู่ในระบบของเรา เราฉีดให้กับคนลำปางได้เราเปลี่ยนได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากกับพวกเรา
จากกรณีนะครับที่ทางด้านสาธารณสุขนะฮะเพิ่นได้เปิดลงทะเบียนวัคซีนโควิด สิบเก้า คิวแรกครับโดยติดตั้งเป้าไว้จำนวน สิบหก ล้านคนทั่วประเทศนะฮะผ่านหมอพร้อมตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นมาครับ หลังผ่านไปสิบวันฮะปรากฏว่านะครับยอดผู้จองวัคซีนรวมทั้งหมดครับ หนึ่งล้านหกแสนแปดพันแปด คนเท่านั้นนะฮะซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายที่คาดไว้โอ้โหหลายเต่าครับแต่จุดหนึ่งนะครับที่น่าสังเกตก็คือตีลำปางเฮาเนี่ยนะครับมีการจองเป็นอันดับสองของประเทศอย่างที่กล่าวไปก็คือ สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก รายครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากครับเมื่อเทียบเท่ากับจังหวัดใกล้เคียงเช่นเชียงใหม่นะครับที่เปิ้นมีการระบาดอย่างหนักตอนนี้โดยที่เชียงใหม่นั่นนะครับมีผู้จองวัคซีนเพียง สี่หมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเก้า รายเชียงรายนั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบสาม รายครับทั่วประเทศนั่นครับบางจังหวัดนั่นอยู่ที่หลักพันก็มีนะฮะ และอย่างที่เขาเห็นในภาพนี่นะครับนี่ก็เป็นการทำงานของท่านผู้ว่านะครับในเชิงรุกฮะ ออกไปนะครับเพื่อจะติดตามงานกับร่วมกับอสม เคาะประตูบ้านเจ้าบ้านครับแล้วก็ฮื้อความรู้เกี่ยวกับวัคซีนแก่กับประชาชน และทางด้านของสสจเองนั่นก็ประชาชนนะฮะบ่ต้องจองเองครับเออบ่ต้องยุ่งยากผ่านหมอพร้อมฮะ สอดรับกับศักยภาพของหน่วยงานบริการที่เปิดใส่ใจตรงนี้นะครับการได้จองวัคซีนจากรัฐบาลครับได้เพียงพอกับประชาชนในจังหวัดลำปาง ซึ่งอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านครับหรืออสมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับและก็รวมถึงหมออนามัยครอบครัวพร้อมใจกันเดินเท้าเคาะประตูบ้านอย่างที่เราเห็นในภาพนี่นะครับเพื่อจะให้ข้อมูลอธิบายเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนให้กับประชาชนได้หู้และก็ยืนยันการฉีดวัคซีนนะครับหากใครที่ต้องการจะปฏิเสธนะครับเปิ้นก็ยังมีช่องทางให้ลงนามนะครับยืนยันในเอกสารว่าไม่ต้องการฉีดวัคซีนอีตัวนะครับโอ้ก็คือแบบตรงไปตรงมากันแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมครับ ซึ่งขยายทางเลือกให้กับประชาชนที่ต้องการจะจองฉีดวัคซีนนะครับได้ถึงสองช่องทางคือผ่านหมอพร้อมและก็แหมอย่างก็คืออสมครับลงทะเบียนฮื้อนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เปิ่นบัตรนัดในการจ่ายหมอพร้อม และนี่ก็คือบทสรุปที่น่าชื่นชมครับคุณผู้ชมครับก็ต้องชื่นชมนะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางของเราครับและก็รวมถึงสสจจังหวัดลำปางครับและก็เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนครับที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอสมนะครับที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยครับและก็เราสามารถที่จะจองนะครับวัคซีนได้ถึง สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับซึ่งเป็นอันดับสองของประเทศไทยและก็ได้รับความชื่นชมนะครับจากสังคมนะครับมองเข้ามาในจังหวัดลำปางของเราตรงนี้นะครับก็ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าการฉีดวัคซีนนั้นจะได้นะครับก็ยังคงเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนักอยู่ในตอนนี้ครับ